งูเหลือม ชื่อวิทยาศาสตร์ มาลาโยไพทอน เรทิคูเลทัส ชไนเดอร์ หนึ่งแปดศูนย์หนึ่ง ไฟลัมคอร์ดาตา ชั้นเรปทิเลีย อันดับสความาตา วงศ์ไพทอนิแด สกุลมาลาโยไพทอน ลักษณะทางกายวิภาค มีความยาว หนึ่งพัน เซนติเมตร เป็นงูที่มีขนาดใหญ่ มีปากใหญ่ ฟันแหลมคม ขากรรไกรแข็งแรงมาก พื้นตัวสีน้ำตาลแดง มีลายแบ่งเป็นวง มีหลายสี ที่หัวมีเส้นศรสีดำจนเกือบถึงปลายปาก ส่วนท้องสีขาว ไม่มีพิษ เกล็ดรอบตัว หกสิบเก้าถึงเจ็ดสิบเก้า แถว เกล็ดตัวเรียบ ตัวสีน้ำตาลอ่อนหรือสีน้ำตาลม่วง มีลายรูปข้าวหลามตัด สีเข้มล้อมรอบจุดขาว เรียงต่อกันทั่วตัว หัวมีลายเส้นดำหนึ่งเส้นพาดกลางไปถึงคอ ประเทศที่พบ พม่า ไทย ลาว และกัมพูชา เวียดนาม มาเลเซีย อินโดนีเซีย